สวัสดีครับขวัญฟ้าพาโชคกสิพามาฟังเนาะครับ แนวทาง เลขดับของหลวงปู่สี่ห้าผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันขอให้ถูกรางวัลครับ
เฮาหาสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะ
ครับผม
กองสลากไม่มีเลขดับแต่อาจารย์จัดขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากเนาะ
ครับผม
อ่าเป็นแนวทางที่ซื้ออ่าไปฝึกกันเฮ็ดเฮ็ดกันได้อ่าไปฝึกเฮ็ดกันได้
ครับ
เลขดับเฮ็ดง่ายๆอ่างวดนี้งวดนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนาะ
ครับ
หนึ่งกุมภาพันธ์อ่ากุมภาพันธ์เดี๋ยวอาจารย์สิเฮ็ดเลขดับให้เบิ่งอ่าหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้ารัฐบาลเอาแบบดับบนดับล่างอ่ะเอาฝึกฝึกกันได้แล้วก็เอาไปเรียนรู้กันได้แล้วก็ติดตามเบิ่งสักก่อนก็ได้เนาะเป็นความบันเทิงเสริมปัญญาเราเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ
เลขออกแปดอ่าแปดแปดศูนย์เนาะ
แปดแปดศูนย์ครับ
แปดแปดศูนย์
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่ง ห้าเก้าดับบนคันแรกเลย
ครับ
เก้าบวกเก้าบวกตัวมันเองนี่
ครับ
อ่าเก้าบวกเก้าบวกตัวมันเองได้แปดดับเลยได้นี่
ครับผม
อืม
ห้าบวกห้าบวกตัวมันเองนี่เนี่ย
อืม
ได้ศูนย์เนี่ย
ครับ
เนี่ยดับเลยได้นี่ดับตรงโตพร้อม
ครับผม
อ่าเฉพาะบนนะอันนี้ดับล่างแปดนี่ดับล่างแต่ว่ากับมาได้มาหน่อยแปดหลักแสนนี่นะเฉพาะหลักแสน
ครับผม
ดับล่างอันนี้บนอันนี้ดับบนดับบนเนี่ยนี่คือสูตรดับระบาดนี้เอาหลักหน่วยหลักหน่วยบนหลักหน่วยบนเก้า เก้าบวกกับสองคงที่สองนี่คงที่เด้
ครับ
คงที่อืมสองนี่คงที่ได้หนึ่งดับเรียบร้อยดับหนึ่งตัวดับได้นี่ที่วงกลมให้ตัวดับตัวดับตัวดับ
ครับ
อ่ะเบิ่งเอาเองเนาะเก้าบวกสองคงที่นี่หลักหน่วยหลักหน่วยหยังกระสร้างบวกก็สองคงที่คือดับหนึ่งเก้าเก้าบวกเก้าบวกสองนี่ได้หนึ่งดับหนึ่งเก้าบวกเก้าแปดดับแปดห้าบวกห้าศูนย์ดับศูนย์
อืม
ครับ
นี่คือดับคงที่ดับตรงตัวอีกอ่าตัวหนึ่งก็คือดับตรงตัวอีก
สูตรนี้หลวงปู่คิดเองบ่ครับ
อ่ามันก็เป็นแนวทางเบิ่ง
หรือว่า บ่ครับ
ดับตรงตัวอีกก็คือเอาหลักเลขออกหาเก้ามาบวกสิบสาม
ครับ
เก้าบวกสามได้สองห้าบวกหนึ่งได้หกดับตรงตัว
ครับ
อืม
ไปกลับ นะ อ่าสูตรนี้บานี่สูตรดับอีกแบบหนึ่ง
ครับปู
เลขตรงกันจะไม่ออกขีดได้ขีดตั้งอาจารย์ขีดนี่ได้
ครับ
อ่าขีดแบบนี้อ่า ฝึกไว้ฝึกไว้เราไปเป็นแนวทางเลขดับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ส่งเงินแสนเงินล้านมาให้สร้างบุญเนี่ยได้
ครับ
<laughs> เอาดับดับว่าเรามันจะได้แนวทางเด่นเนี่ย
ครับ
ครับ
แนวทางเด่นเอาบัดที่นี่การเลี่ยงเบิ้งดีๆนี่การเลี่ยง เลขออกห้าเก้านี่เนาะ เลขออกห้าเก้านี่ อันนี้เลขออกห้าเก้าห่อนำหลักสิบมานี่มาตั้งตั้งนี่ห้านับไปเลยหกอืม เนี่ย ขีดตัดจังสีได้คือจังอาจารย์ขีดนี่ได้ นี่คือสูตรดับตรงตัว
ครับ
สูตรดับตรงตัว เอาหามาตั้งนี่อันแรกเลยนี่ขีดแรกเห็นว่า
ครับ
มันจะมีสองขีดแรก หาตั้งลงหกแล้วก็เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง
อืม
สองสามสี่ห้าหก ตรงกันดับบนล่าง
อืมครับ
อืม
ตรงกันดับบนล่าง
อ่าตัวที่ขีดตรงกันนี่คือดับบนล่างเล่นมาครับ
ดับบนล่าง ดับบนล่าง
โอ้ครับผม
เราเป็นแนวทางเด่นได้จังเฮาได้เจ็ดจังสิ เนี่ยออกเจ็ดสองเนี่ย
ครับ
คันเฮาได้แปดจังสิแปดสี่
ครับ
อืม
เนี่ยแปดหก เก้าห้าเนี่ย
ครับ
คันเฮาได้ตรงกันแต่ว่าบ่ทุกงวดเดี๋ยวบ่ตก
แปดหานี่แปดหานี่บ่ได้ดับปูแล้วแปดแปดสามนี่ครับผม
ดับ ดับเก้าสี่ก็ดับ แปดสามแปดสามอีกสูตรหนึ่ง
โอ้ครับเต้าเต้าสูตรนี้บ่ดับแมันบ่ครับปูแปดสามสูตรนี่
อ่า แปดสามสูตรนี้บ่ดับ
ครับ
สูตรนี้บ่ดับซื้อได้นี่แปดสาม
อืม ครับ
แต่ว่าบานนี้สุ
แสดงว่าแปดสามนี่ผมว่าจะเป็นดับชนเด่นที่ปู
ก็แล้วแต่
ครับผม
อ่าแล้วแต่เจ็ดสามนี่ไปขี่แล้วนี่เจ็ดสามไปแล้ว
ครับ เจ็ดสามนี่บ่ได้ครับ
บ่ได้แล้ว
เก้าสี่นี่บ่ได้
ไปเรียบร้อยเก้าสี่บ่ได้
ครับ
ห้าสองหกหนึ่งหกศูนย์
ครับผม
อ่า
อืม
ที่ตรงกันนี่บ่ออก
เก้าสี่บ่ได้เก้าสามได้เก้าห้านี่ได้เนาะปูเนาะ
อ่า อ่าบานนี้อีกสูตรสูตรหนึ่งกะนี่ละใส่สูตรหาเก้านี่ละบวก
ครับ ครับผม
สูตรหาเก้า ห้าเก้า บวกสิบสาม ไล่ไล่ไปไล่ขึ้นมานี่ หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่เก้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ ห้าตรงกันบ่ออกบนล่าง
ครับ อื
นี่ดับบนล่าง
ม
อืมนี่ดับบนล่างเดี๋ยว
ครับปู ครับ
อีกอันหนึง อ่าอันนี้ให้นี่เลข
โอ้สูตรดับสูตรดับมีหลายสูตรเลยแมั้ยครับปู
มีมีมี
โอ้ดับหลายสูตร
มีเด่นเด่นทั้งนั้นเลย
ครับ
มานี่กันนี่คือกันหาเก้า บวกสิบสามคือกัน
ครับ
แต่ว่านี่บวกเสลียงเนี่ยมานี่
ครับผม
กระดาษที่พ่อป่ะนี่ บอกว่าเอาไหม นะเอาเอานี่อันนี้มันหลากหลากหลายแล้วเอา
ครับ
นี่เอาเอานี่
มีอีกสูตรหนึ่ง
อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มสูตรให้เบิ้ง เอาอันนี้นับไปรวดนี่ ห้าเอาตาลักสิบเริ่มนะ
ครับผม
คำว่าดอกตัวใดเอาลักสิบเริ่ม
ครับคือว่าคันงวดใดมันออก
อืม
เจ็ด
ได้หลักสิบตัวใด
อ่าอ่าอ่าเริ่มเริ่มตอนนั้น
ครับ งวดเมื่อกี้หาเก้าเอาหลักสิบที่หา
อ่า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกนี่คือดับตรงตัว
ครับ
บานี้ห้าเก้า บวกสิบสาม อันนี้ก็ห้าเก้า อ่าบวกสิบสาม
สิบสิบสามเนี่ยออกมาแต่ไสครับ
สิบสามนี่ตายตัว
ตายตัวโอ้ต้องถ้าอืม
ตายตัว อ่า อันนี้ก็หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สาม สี่ห้า ก็นับต่อเลยหก
ครับ
เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า อันนี้หก อันนี้สอง อ่าคนละสูตรเด้อันนี้นับขึ้น
ครับ
อันนี้นับมากขึ้นอันนี้นับลงบวกได้ป่ะนี่
ครับ
อันนี้ก็เจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบานี้
รับลง
บานี้นับลงได้ป่ะนี่
ครับสองหนึ่ง
บอแม่นบวกสั้นเด้
บ่บ่เป็นลงสิบ่ปู
อ่า สองบวกสามได้ป่ะนี่
อ๋อครับ
สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด
ครับ
อืม
แปดบวกสาม
หนึ่ง
เข้าใจว่า
ครับ
อืม
คือเขาบวกลงมาได้ตัวแรกแล้วปุ๊บเขาเอาตัวนี้บวกสาม
ครับ
บวกสามคงที่
ครับ
สองบวกสามได้ห้าห้าบวกสามเนี่ยบันได้แปดแปดบวกสามได้หนึ่ง
แปดแปดบวกสามหนึ่ง
หนึ่งบวกสามได้สี่
สี่
สี่บวกสามได้เจ็ด
ครับ
เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามได้หกหกบวกสามได้เก้า
ครับ
ดับตรงตัว
โอ้
นี่คือสูตรดับ
อืม
ครับสูตรดับงวดนี้นะครับเนาะ
อืม
อ่า
ครับเพื่อใครอยาก
บนล่าง
อยากเอาไปตัดตัวเลขให้ไม่หน่อยหน่อยชุดหน่อยตัวลงเด้อครับท่านผู้ชมครับ
อืม
อืม
เป็นสูตรของอาจารย์ต้นเศรษฐีครับสูตรดับ
เอาไปแนมเบิ่งสักก่อนก็ได้จักสองสามงวดแล้ว
ครับ
กะคันเฮามั่นใจเฮาจังคือจังอาจารย์งวดนี้เป็นหยังจังมั่นใจศูนย์สามนี่เห็นบ่
ครับ
อืม
ศูนย์สามแล้วก็สองเจ็ดเห็นบ่นี่
ครับผม
อ่าใช่ละ ไอ้สองเจ็ดนี่เห็นบ่นี่สองเจ็ด
ครับผม
สองเจ็ด สองเจ็ด ศูนย์สามสามศูนย์ อ่าในนี้ก็มีสามเก้า
ครับ
เก้าสามเห็นบ่
ครับผม
อ่านี่คือจำนวนสิออก
ครับ
อ่าคือจำนวนสิออก
อืม
อ่ะสิย้อนเบิ่งของงวดที่แล้วว่าเสียดย้อนให้เบิ่ง
ครับ
ย้อนเปรียบเทียบบ่ ย้อนเปรียบเทียบได้นะเอาสมมติเอาเอาง่ายๆ <coughs> สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดตรงตัวดับบ่ ดับเบิด หวยออกหยังมาข้างล่างเก้าสอง
ข้างหลังเก้าสองครับ
อืม
ข้างบนเก้าห้า
ห้าเก้า ห้าเก้าครับแมนครับแมน
เห็นบ่ มันบอกไกลกันเนี่ย
ครับผม
อืม
เห็นบ่
ครับ
นอกนั้นดับเกลี้ยงบานี่สูตรนี้ได้บ่านี่
ครับผม
หกแปดเนาะ หกแปด สิบสาม
สาม
ได้หนึ่งได้เจ็ดอ้าวนับไปแปด อ่าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ หก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ห้า ดับบ่
ดับครับผม
ดับเบิดเลยตรงตัวเก้าสองเก้าสองก็เก้าหาเห็นบ่
ครับ
บ่มีได้นี่
อืม
ครับ
บ่มี บานนี้เลขออกหยังบานนี้ห้าเก้าเห็นบ่
ห้าเก้าอันนี้ก็ห้าเก้าห้าเก้าห้าครับผม
ห้าเก้าเห็นบ่
อืม
ครับ
<laughs> นี่ว่าเดี๋ยวอีกอีกอันนึงมานี่หกแปด สิบสามสูตรนี้ได้ว่านี่สูตรนี้อืม
ครับ
อ้าววันนี้ได้หนึ่ง ได้เจ็ด อ่าแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หกบานนี้ หนึ่งบวกสามได้สี่สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ศูนย์บวกสาม ได้อ่าศูนย์บวกสามได้ได้สาม สามบวกสามได้หกหกบวกสามได้เก้าเก้าบวกสามได้สองสองบวกสามได้ห้าห้าบวกสามได้แปด เอาเบิ่งบานนี้ เก้าสองมีบออยู่หันบ่มี
ครับ อันนี้เป็นของสูตรดับของงวด
อืม
สูตร
อืม
ที่แล้ว
ดับงวดที่แล้ว
สูตรดับอืม
ครับ
เห็นว่ามันออกหยังไง
งวดที่
อืม
ครับ
พี่ห้าเก้าพี่
ห้าเก้า
อ่าตรงตัวนี้ดับเบิดเห็นบ่นี่
ครับผม
ดับเบิด เห็นว่าตรงตัวนี้ดับเบิด
อันนี้ของงวดที่ผ่านมาเนาะครับ
อืม
กับปู
เก้าเก้าสองบ่มีได้ในนี่เห็นบ่
บ่มีครับเก้าสอง
อ่ามีแต่สามเก้าเห็นบ่
เก้าสองกับ
อ่า
อ่าครับผมเก้าสองกับเก้าห้าตรงตรงนี้
มีแต่สามเก้า อ่า
คือว่า
บ่มี
บ่มี
บ่มีในนี่
มันจะออกเฉียงกันเนาะครับปู
ออกเฉียง
ครับ
เนี่ย บัดนี้อยู่นี่สองมันสองสามสองเก้า
นี่เด้เสียงเสียงมานี่
นี่เด้
ครับ
เห็นบ่นี่มันออกนี่
อืม
เห็นบ่สองเก้าเห็นบ่
ครับ
อ่า
อืมถ้าตัวเลขตรงกันนี่บ่ออกเป็นเลขดับ
บ่ออก บ่ออก
อืม
นั่นน่ะ
ครับผมครับ
ครับ
เนี่ยงวดนี้ก็งวดนี้ก็เบิ่งในนี่
สูตร
นี่คือตัวดับตรงตัวแล้วเบิ่งตัวเสียง
อืม
ครับ
สูตรเลขดับ
อ่านี่ เบิ่งตัวดับตรงตัว
ครับปู
แล้วเบิ่งตัวเสียง อันนี้ดับตรงตัวบนล่าง ดับตรง อ้าว <laughs> นี่
ฝากกดติดตาม ขวัญฟ้าพาโชคนำเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตามนำครับ นี่นะครับ สูตรเลขดับของปู่สี่ห้าเนาะครับจะเป็นแนวทาง เลขดับ เพื่อสิได้เลขดังเนาะครับ